สวัสดีครับ วันนี้ทีม QC Inter จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าแอร์ยี่ห้อ Denso ที่ตู้สินค้านะครับ วิธีการตั้งค่าอุณหภูมิตู้สินค้า เราปฏิบัติดังนี้วิธีการเปิดแอร์ในตู้สินค้ากดสวิตช์ พอกดสวิตช์ขึ้น เรียบร้อยแล้ว ตัวเลข อุณหภูมิขึ้นโชว์ มาเสร็จ เราก็กด รีเซ็ตตัวซ้ายมือสุดนะครับที่เป็นรูปสัญลักษณ์ลูกศรขึ้นลงคู่กันนะครับกดค้างหนึ่งที กดค้างไว้ ขั้นแรกมันจะโชว์อุณหภูมิที่เราตั้งไว้เริ่มแรกก่อนนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างตอนนี้ก็คือ 0.0 องศาถ้าเราจะปรับ ขึ้นอย่างเช่นเราจะปรับไปที่15องศาหรือ25องศาหรือ15องศาให้เรากดลูกศรขึ้น ด้านซ้ายมือตรงรีเซ็ตให้เรากดค้างไว้ก่อนนะครับแล้วกดขึ้นนะครับ กดขึ้นไปเลย อย่างเช่นเราตั้งใจตั้งไว้ประมาณ5องศาแล้วกด ค้าง ถ้าเกินให้กดลงมาได้เลย นี่คือวิธีการตั้งเมื่อถึงจุดที่เราตั้งไว้คือ5องศาให้เรากด ด้านซ้ายมือที่เรากดค้างไว้กดปล่อยนะครับ พอกดปล่อยเสร็จ เครื่องมันก็จะเริ่มรันไปที่5องศาที่เราตั้งแต่เราเพื่อความยืนชัวร์ว่าเราตั้งถูกไหมให้กดที่รีเซ็ตตัวปุ่มด้านซ้ายมือกดค้างอีกทีหนึ่งเพื่อดู อันนี้ ขึ้น5องศาที่เราตั้งไว้ถือว่าสมบูรณ์นะครับวิธีการ ตั้งกลับไปที่อุณหภูมิเดิม0องศาก็เช่นเดียวกัน กดค้างที่รีเซ็ต กดปุ่มลงมานะครับ เมื่อตั้งกลับมาที่0องศาเหมือนเดิมแล้ว ด้านซ้ายมือที่เรากดค้างไว้แล้วกดปล่อยนะครับอันนี้คือ จุด สมบูรณ์ในการตั้งค่าอุณหภูมิของเดนโซ่ที่ตู้สินค้านะครับ ขอบคุณครับ